อัชชาเจอกันอีกแล้วนะครับกับแมวเพชรครับหมอแมวหรือจะเรียกอะไรก็ตามแต่เถอะนะฮะอยู่กับสเตฟานี่ครับสาวสุดอวบและก็นี่ครับไพ่ทาโร่ทั้ง78ใบนะครับก็วันนี้ครับเราสิ้นสุดการรอคอยสักทีนะครับเพราะว่าฟุตบอลโลกจะเริ่มขึ้นแล้วครับบราซิลครับจะพบกับโครเอเชียบราซิลนั้นเป็นเจ้าภาพแล้วก็เต็งหนึ่งในฟุตบอลโลกคราวนี้นะครับส่วนโครเอเชียครับเป็นเสือร้ายจากทวีปยุโรปนะฮะพวกเขาเคยเข้ารอบตัดเชือกฟุตบอลโลกมาแล้วปี 98 แต่ปีนั้น ผมว่าโชคร้ายนะฮะเจอฝรั่งเศสยิงไป 2-1 นะครับ และคนที่ยิงคือลิเลียงตูรามครับ เล่นทีมชาติเป็นร้อยนัดยิงแค่ 2 ประตู และยิงนัดนั้นเนี่ยแหละครับ เพราะฉะนั้นโครเอเชียถือว่าโชคร้าย แต่ปีนั้นดาวอร์ซูเคอร์ยังได้เป็นดาวซัลโว ส่วนบราซิลครับแน่นอนครับดีกรีแชมป์โลก5สมัยนะครับ นัดแรกนี่ใครจะดวงดีกว่ากัน นัดแรกฟุตบอลโลกระยะหลังๆนะครับ สกอร์ต่ำ บอลต่อตาย สองอย่างสกอร์ต่ำบอลต่อตายนะฮะอ่ะผมเลือกทีมชาติบราซิลแม่มันติดมา2ใบเอาใบนี้แล้วกันนะฮะ ทีมชาติโครเอเชียเอาเป็นใบนี้นะฮะ วิธีดูไพ่ทาโร่ที่จะไปซอยอย่างนี้อย่างนี้เรียกว่าไพ่ป๊อก อาจารย์เขกหัวตายเลยต้องอย่างนี้ฮะดึงหมดเลยฮะวางอย่างนี้ปุ๊บดึงหมดวางอย่างนี้ฮะสับเท่าอายุก็ได้สับทีทีก็ได้แต่ว่าสมาธิดีๆนะฮะแล้วมือซ้ายตัดทีมชาติบราซิลครับโอ้โห ได้มาครับเป็น AF เดอะสตาร์แหมนะฮะเขาคู่เป็นคู่แข่งกันเนี่ยเดอะสตาร์มีการเทน้ำลงไปครับชีวิตสงบเงียบมีดาวมีอะไรไพ่ออกมาสีเหลืองเนี่ยถือว่าดีนะฮะแต่ว่าการเทน้ำเทอะไรเงี้ยถือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าเกิดว่าไปดูไพ่ดูดวงเรื่องอะไรใหญ่ๆนะก็เหมือนว่ามีการย้ายบ้านย้ายที่ทำงานนะฮะโอ้โห โครเอเชียครับไพ่5ถ้วยไพ่5ถ้วยนี่บ่งบอกครับ ข้างหลังนี่มีคนเข้ามามองเรา2ถ้วยไม่สนใจฮะในเรื่องความรักไปมองความรักที่พังไปแล้ว3ถ้วยที่ล้มไปแล้วครับนี่เป็นพวกคนที่จมอยู่ความทุกข์ของพวกความรักครับเพราะฉะนั้นครับ ทั้งสองอันนี้นี่แทบจะเทียบกันไม่ได้ครับนี่คือไพ่ major นี่คือไพ่รองและเป็นไพ่ที่ไม่ดีด้วยครับ บ่งบอกได้เลยครับว่าคู่นี้นะครับบราซิลครับชนะโครเอเชียอย่างแน่นอนนะครับและยิงแฮนดี้แคปขาดด้วยครับบราซิลจะชนะโครเอเชีย2ประตูขึ้นไปครับ รับประกันได้เลยครับถ้าไม่ถูกนี้พรุ่งนี้ยกพลมาที่โรงพิมพ์ได้เลยครับรับรองครับเจอยามเราแต่ละคนโหดๆทั้งนั้นครับแต่วันนี้ครับยังไงบราซิลชนะแน่นอน
Mor și nu te pot uita. Vino, vino.